สวัสดีครับผม เจ้ากุ๊กเกษตรของมันครับพี่น้องครับ นะครับผม กะมาเบิ่งหลังจากที่ฝนตกพี่น้อง กะมาเบิ่งมันนะครับผม มันที่ตายแล้ง ตายแล้งหว่างเดือนหว่างใดเนี่ยพี่น้องเนาะ เกิดมาดีแล้วเด้ครับ เนี่ย เห็นบ่ เกิดมาดีแล้ว เกิดมาดี เนี่ย เกิดมาแล้ว แล้วเขาก็เจอแดดชุดหว่างใดนี่นะครับ 40 กว่าองศาเนี่ย แล้วเขาก็เหี่ยวแห้งตายแบบนี้พี่น้อง เบิ่ง นี่คือเหี่ยวแบบนี้เลย เบิ่งขาวจานพานเลยพี่น้อง จากมันเขียวๆ ดีๆ เนาะ ก็นี่ล่ะเนาะ ภัยธรรมชาติพี่น้องครับ ผมก็ได้เฮ็ดระบบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไว้หลาย ไว้เป็นหยังคือเฮาต้องเฮ็ดไว้ ก็แบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะ แบบนี้ล่ะ เจอแล้งแบบนี้ล่ะ เบิ่ง โอ้ ฮากบักอย่างงามเลยเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเขาก็มันแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันแห้งแล้ว เขาบ่ขึ้นอีกดอก มีแต่สิเปื่อย เพราะว่าตาเขาแบบอันนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เปื่อยแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ เปื่อยนะครับ
สิเอาไว้กับบ่หมู่กุ๊กเบิ่ง อันนี้ก็ที่นั่น
ครับ เบิ่ง เบิ่งฮากไปแล้วพี่น้อง ฮากเขาก็ออกไปเบิดแล้ว จากที่ดกๆ เลยนะ ฮากเขาอยู่เต็มนี่แหละ ทีนี้เขาเปื่อยไปเรื่อยๆ ก็เหลือส่ำนี้แหละ อันนี้คือหัวแต่ถืกฝนซื่อๆ แฮ่งถืกฝนแฮ่งเปื่อยไปคักนะครับผม เอา นี่ล่ะ กับว่าก็ยังดีที่ว่าเราได้เฮ็ดลดต้นทุนไว้นะครับผม แต่ว่าดูกมันตอนนี้ก็แพงหลายเนาะ แพงคักขนาดเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวนี้ทางเขตบ้านผมก็ไฮ่ละ 6,000 ขึ้นนะครับผม 6,000 ขึ้น แบบบ่งามเนี่ย ถ้าแบบงามๆ อีหลีก็เป็น 8,000 ถึงหมื่นก็มีแล้วเนี่ย แพงอีหลีครับพี่น้องนะครับ จนบางคนก็แบบทำใจบ่ได้ก็ยังบ่ปลูกก็มีนะครับ เพราะว่าหาเงินลงทุนบ่ได้นะครับ นี่ก็คือปัจจัยหลักสำคัญเลยคือดูกมันนี่แหละ คันบ่มีดูกก็จะปลูกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยดินบักอย่างดีเลยเนี่ย ดินกำลังพอดีเลยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยดินพอดีบักอย่างคักเลยนะครับ ก็สิได้ปลูกใหม่แล้วครับ แปลงนี้เนาะนะครับผม แปลงนี้ก็สิได้ปลูกใหม่นั่นละนะครับผม ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่าเป็นหยังเราจึงต้องลดต้นทุนไว้นี่แหละครับ ผลมันเห็นแล้ว เห็นชัดเจนเลย มันเกิดขึ้นมาแล้ว เงินที่เราลงทุนไปล็อตแรกนะครับผม สมมุติว่าเราลงทุนไปหลายๆ ด้วยปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอิหยังก็ซ่างเนี่ย ที่เราลงไปคักๆ เนี่ยนะครับ ไปกับอันนี้หมดนะครับ ตอนนี้เราก็นี่ล่ะ ได้ตัวนี้ก็ผมก็ยังดีที่ว่าบ่ได้ลงทุนหลายนะครับผม ยังบ่ได้ลงทุนหลาย ปุ๋ยก็ยังบ่ได้ใส่หลาย ก็คือเป็นปุ๋ยหมักเจ้าของรองพื้นเนาะ สำหรับแปลงนี้ข้างๆ กันตรงนี้ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปออกไปของน้าเนี่ย เราลงทุนบักอย่างหลายเลย ปุ๋ยไปห้าสอบนะครับ ปุ๋ย จ้างคนมาพร้อม อันนี้ผมบ่ได้จ้างคนมานะครับ เฮ็ดเอง ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ทุนยังบ่หลาย เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งสารสุขทุกข์ดิบกันนะครับผม พี่น้องเป็นจั่งใดก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะ ก็สิคือกันละผมว่า เพราะว่ามันแล้งทั่วประเทศเลยนะครับผม เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พี่น้องมาสวัสดีกันนะครับผม จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผม ค่อยมาเจอกันสำหรับคลิปการปลูกการเฮ็ดหยังใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ